กับสวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองครับไอ้นะวันนี้อยู่เกม เราบอกแบบชื่อว่าผลักดัน Brainrot ให้ตกหลุมนะครับโอเคนะถ้าเล่นไงไปดูกันเลยนะครับก่อนดูนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ด้วยนะครับ ก็โอเคครับไปกันต่อเลยโอเคนะ ซื้อ ใช่ไหม เยี่ยม Brainrot อ๋อตี Brainrot ออกไปไป ลง ไป
Tung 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 tung.
ไป ไปด้วยไป ไปด้วยลงไปด้วยไปด้วยลงไปด้วย ลงไปด้วยเฮียจะแพงไปด้วยลงไปด้วยลงไปด้วยไปด้วยตีกูตี กูตีกูตีกูตี
Liri li la ri la.
ไปกด sell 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 ซอ ก็ซื้อนี่ อุปกรณ์มาอุปกรณ์มาขอสัก1,200โอเค1,200 1,200ค่อยๆได้อยู่ไป ไปไป ได้อยู่ไป
Frigo camelo, buffo fardello.
ไปไป เราสองเลยกู ไปไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมด ไปไปพี่จะขายของ
Glorbo fruttodrillo. Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยหากาบเฮีย เป็ดหากาบตีตีตีไป
Bombardiro crocodilo.
ตีตีเฮียตีที่ไป ตีแม่งไปอย่างช้านี่ทีได้รัวเลย400 บาท ขอตี ตี มาไม่ตีช้าจัด ไปไปไปไอเป็ด กูดักไปไปกูดักไป ตีดิ ไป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  อีกหนึ่งได้แล้วอีกหนึ่ง อีกหนึ่งได้แล้วเอ้ยเป็ดเพชรด้วย เพชรด้วย ลงไปเร็วดิเฮียช้างวะ ช้าช้าลงไปแล้ว
Bombini Gusini.
ผมไปนี่กูซินี่มานี่ต่อไปเองต่อเองต่อไอ้เป็ด ไปต่อไปต่อไปต่อนี่อ่ะสุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลย ผมไปเลยไปเลยเนี่ยขายที่แบบสุดยอดอ่ะ ไป
Frigo camelo buffo fardello ne
เองต่อเองต่อเนี่ยเองต่อเลยไปเลยไอ้เบิร์ด
Bombardiro crocodilo.
ขายก่อน ขายก่อน เสียงอนแม่ง 3,000 กว่าบาทไอ้สัส ก่อน เอาอัน นี้ก่อนเลย แม่งลำบากกู ไป แม่งคือชาเหมือนเดิมฮะ
Frigo camelo buffo fardello nel centro.
สวย
Tung tung sahur. Glorbo frutto. Glorbo frutto drill.
ไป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  อะไรสายฟ้าปะเมื่อกี้
Tung Glorbo frutto drill.
ไปไปลงไปลงไปหมดลงไปหมด ลงไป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 เร็ว ลงไปไอ้
Frigo camelo buffo fardello
Glorbo fruttodrillo.
เหลือนี่อย่าง เดียว
nel centro.
ไอ้ทีเดียวลงไปลงไปลงไปเร็วลงไปเร็ว
Cappuccino assassino.
ขายก่อน พันแล้วมา มีเรเบิร์ดด้วยเหรอเรเบิร์ดอะไร เพิ่มลัคกี้การฟูชีวิตเพิ่มลัคกี้ไม่บอกว่าจะได้หายวะเนี่ย ไป ไป
Tung tung sahur.
ไปไป ไปไปหมด
Glorbo fruttodrillo. Frigo camelo buffo fardello nel centro. Frigo camelo buffo fardello nel
แปลกนี่แปลกอะไปเลยแปลกก็ไป
Tung tung sahur. Tung tung sahur. Frigo camelo buffo fardello nel
Bombardiro bananini.
สวยไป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 อันนี้คืออะไรเปิดล็อกแมปใหม่เร็วนี้ อ๋อคือแมปแค่นี้อ่ะ
Tung tung sahur.
Glorbo fruttodrillo.
ไปไป
Frigo camelo buffo fardello nel
ไปหมดไปหมด
Tung tung sahur. Ballerina cappuccina. Frigo camelo, buffo fardello, nel
นี่ผักกาดสองตัวไปเลย ตรงนี้ช้าไม่ช้า เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว ไป ไป ไปให้หมดเดี๋ยวนี้
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro del
Bombardiro crocodilo.
เดี๋ยวเขาผิดจะผิด
Boneca Ambalabu.
โอแบกบัมบาลบู ปากจัดเลย
Boneca Ambalabu. Frigo camelo, buffo fardello, Frigo camelo, buffo
Nel centro.
เฮ้ย
fardello,
เพชรมา
nel centro.
อันนี้แปลกอ่ะ เข้าไปได้มึงอะไปก็ไป
Chimpanzini bananini.
Bombardiro crocodilo.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro.
ขายก่อนขายก่อน10,000แล้วเธอซื้อแล้วต่อดูดิ นี่10,000มานี่ไม้แปลง
Chimpanzini Glorbo fruttodrillo.
Bananini.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro. Chimpanzini bananini.
ไปหมดไปหมด เดี๋ยวหายกูไอ้เหี้ย
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Frigo camelo, buffo fardello, nel centro.
ไป
Glorbo fruttodrillo. Frigo camelo, buffo fardello, nel centro.
Bombardiro crocodilo.
Glorbo fruttodrillo. Tung tung sahur.
มาเลยถูกซื้อแล้วไปหมดไปหมดกองเยอะไปแล้วไปไปไป ไปไป
Tung tung sahur.
Glorbo fruttodrillo.
Tung tung sahur.
Glorbo fruttodrillo.
Tung tung sahur. Frigo camelo, buffo fardello, nel centro.
ไปไป ไปไป แอบคือต้องแอบไปหมดไป ไปหมดไปหมด ไปไป ไปไปหมดไปหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย ลงหลุมให้หมดลงหลุมให้หมดลงให้หมด
Glorbo
เดี๋ยวหกละกู
Glorbo fruttodrillo. Bombardiro crocodilo. Tung tung sahur.
Bombini Gusini.
ไปไป
Boneca Ambalabu.
เบอร์เกอร์บัมบาลบู ไปให้หมด
Ballerina cappuccina. Bombardiro bananini.
เฮ้ยเฮียตัวใหญ่มา
Glorbo frutto.
ทองก็ด้วย
Tung tung sahur. Tung tung sahur.
ไปไปไปเทพยายไปลง
Bombardiro crocodilo.
เทพทาร่าไปเลยไปทาร่าตัวเนี้ย
Liri li la ri la.
ไปไปไปแม่งตัวนี้ถึกด้วยมึงหนักไอ้เหี้ย ลงไป
Tralalero tralala.
เทเลทาร่า
Tralalero tralala.
เจ็ดแม่
Tralalero tralala.
สุโธสุโธ
Glorbo.
ขายก่อนขายก่อน 20,000 กว่า ท่าปะใช่ 25,000 ถ้ารีเบิร์ดอะโอ้เงินหายเฮีย
Tung tung sahur. Glorbo fruttodrillo.
ไปไป
Bombardiro crocodilo. Glorbo fruttodrillo. Tung tung sahur. Tung tung sahur. Bombardiro crocodilo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo
ไปไปไป
fruttodrillo.
ไป
Tung tung sahur.
ขอไม้เพิ่มมาห้าดิแรงขนาดนี้
Glorbo frutto, glorbo fruttodrillo.
ไปไม้หมดไปไม้หมดไปหมด
Bombardiro crocodilo.
ลงไปหมดลงไปหมด
Glorbo fruttodrillo. Ballerina cappuccina. Bombardiro Frigo camelo, buffo fardello. Nel
ไปไปตำนานทาเลทาลาทาลาเลโลทาโล
Tralalero tralala.
เยอะเยอะไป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 ลงไปหมดลงไปหมด
Bombardiro camelo, buffo fardello, bombardiro crocodilo. Frigo camelo, buffo fardello, nel centro.
ลงไปหมด
Bombardiro crocodilo.
ลงหมดลงไปหมด
Bombardiro crocodilo. Cappuccino assassino.
ขายขายขาย18เองไปต่อไปต่ออีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงก็ได้แล้ว25,000
Bombardiro crocodilo. Bombardiro Frigo camelo, Glorbo camelo, Glorbo nel centro. Glorbo frutto drillo. Bombardiro crocodilo. Chimpanzini bananini.
ลงไปลงไป
Boneca ambalabu. Tung tung sahur. Bombardiro crocodilo. Bombardiro tung sahur. Frigo camelo, buffo frigo camelo, buffo nel centro, nel
อืม แล้วก็ 8แล้ว
Chimpanzini bananini.
ไปเลยตำนานไปเลย
Chimpanzini bananini. Bombardiro crocodilo.
ลงไปลงไปลงไปให้หมด
Frigo camelo, buffo fardello,
ไป
Tralalero tralala.
เพชรมาเอาเพชรก่อน
Glorbo frutto drillo.
ขาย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 เท่าไหร่แม่เกิดแล้วมั้งสวยอะไรวะมา
Glorbo frutto drillo.
ไกลไหมไกลไหมไกลไหมไกลเยอะไกลเยอะ
Tung tung sahur.
นี่ไปเลยไป
Ballerina cappuccina.
Bombini Gusini.
ก็โอเคครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับถ้ามีอะไรอยากบอกก็คอมเมนต์มานะครับหรือมีอะไรอยากผมปรับคอมเมนต์ไปด้วยนะครับถ้ามีอยากให้อะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับที่ผมเล่นให้นะไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ